ค่าตัวทะลุ สี่สิบ ล้าน ขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อในจีน ชีวิตหรูในจีนไมค์ พิรัชต์ แฟนคลับรับได้แม้มีลูกหนึ่ง เรียกว่าเป็นดาราไทยอีกคนที่บินลัดฟ้าไปแสดงหนังที่ต่างประเทศ สำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่ม ไมค์ พิรัชต์ นิธิไพศาลกุล ที่โกอินเตอร์ไปทำงานที่แดนมังกรนานกว่า ห้า ปีกันเลยทีเดียว หลังจากละครเรื่อง Full House วุ่นนักรักเต็มบ้าน ออกอากาศในบ้านเราเมื่อปี สองพันสิบสี่ แล้วมีการนำไปฉายต่อที่เมืองจีนในปีเดียวกัน ทำให้มีแฟนคลับชาวจีนเพิ่มขึ้นเยอะ จากนั้นทีมงานจีนติดต่อมา เจ้าตัวคว้ารางวัลนักแสดงต่างชาติยอดนิยม สอง ปีซ้อน จากเวทีงานประกาศรางวัลที่ประเทศจีน ซึ่งตอนนั้นหนุ่มไมค์ดังมาในจีนบอกเลยว่าคิวยาวแน่น นอกจากมีแฟนคลับที่จีนแล้วเนี่ย แฟนคลับยังทุ่มให้ไม่อั้น กับของขวัญวันเกิดครบอายุ สามสิบ ปี เนื่องจากแฟนคลับชาวจีนของเจ้าตัวนั้น จัดใหญ่ด้วยการฉายภาพใบหน้า พร้อมข้อความอวยพรหนุ่มไมค์ขึ้นบนหลายๆตึก ชนิดที่หนุ่มไทยยังต้องบอกว่าเขินกันเลย ก่อนหน้านี้ก่อนจะเซ็นสัญญากับค่ายใหญ่ยักษ์ เจ้าตัวได้แสดงในซีรีส์ต่างๆมากมายในจีน และความหล่อและความสดใสนั้น ก็สามารถดึงดูดความสนใจได้ตลอดเวลา เจ้าตัวได้แสดงไปถึงเจ็ดเรื่องด้วยกัน หลังจากไมค์ พิรัชต์เป็นคนไทยคนแรกที่ได้เซ็นสัญญากับค่ายดังอย่าง ซี เอ เอ ที่เป็นเอเจนซี่ใหญ่แห่งวงการฮอลลีวูด สื่อยักษ์ใหญ่ในจีนได้เปิดเผยค่าตัวของไมค์ว่ามีมูลค่าสูงถึง สี่สิบ ล้านต่อเรื่อง และมีผู้ติดตามมากกว่า แปด ล้าน อีกทั้งยังได้ไปแสดงหนังฟอร์มยักษ์ในฮอลลีวูด เรื่องแรกของไมค์ และได้เจอกับเพียร์ซ บรอสแนน จากภาพยนตร์เจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ้าตัวได้แสดงในภาพยนตร์ ได้เล่นหนังฮอลลีวูด ถ้าให้พูดเรื่องการแสดงและความสามารถในการร้องเพลงแล้ว ไมค์ พิรัชต์ยังมีความสามารถในการทำหุ่นยนต์ ลงสีการต่อวงจร จนไปถึงการเขียนโปรแกรม มากความสามารถจริงๆ แม้มีลูกชายแล้วแต่ความฮอตไม่ตกเลยจริงๆ